สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน พั้นช์ วรกาญจน์ขอแยกอยู่คนเดียวหลังหย่าสามีเศรษฐีโรงงาน พั้นช์ วรกาญจน์ โรจนวัชระเป็นศิลปินที่มีความสามารถในการร้องเพลงชีวิตของเธอผูกพันกับเสียงเพลงมาตั้งแต่เด็กเพราะพั้นช์เกิดในครอบครัวนักดนตรีที่เล่นเพลงตามงานต่างๆเธอเริ่มร้องเพลงโดยเป็นนักร้องนำให้กับวงดนตรีของครอบครัวตั้งแต่อายุ 5 ขวบเจ้าตัวเป็นเจ้าของเพลงดังอย่างผู้หญิงตาดำๆที่ถือเป็นการแจ้งเกิดให้กับพั้นช์โด่งดังเป็นพลุแตกจากนั้นก็ทำผลงานเพลงดังๆออกมาต่อเนื่องและยังคงเดินสายออกคอนเสิร์ตสม่ำเสมอล่าสุดต้องขอแสดงความยินดีกับอีกหนึ่งความสำเร็จของสาวพั้นช์ที่ทำงานหนักจนมีเงินเก็บซื้อบ้านหลังโตได้แล้วโดยเจ้าตัวได้ออกมาอวดบ้านหลังโตกับมุมต่างๆในบ้านพร้อมระบุข้อความสุดภูมิใจว่าของขวัญวันเกิดปีนี้ดีต่อใจมากขอบคุณนะคะคือความสุขกว่าจะเสร็จเหนื่อยมากขออวดหน่อยนะและเจ้าตัวได้ออกมาเผยเรื่องราวความรักถามว่าแล้วผู้ชายนี่เขาโกรธเราไปเลยไหมทุกวันนี้หรือหลังจากนั้นเคยเจอกันไหมเจ้าตัวตอบว่าไม่โกรธนะคะเหมือนทุกวันนี้เขาก็ยังรอคอยถ้าถามว่าณตอนนี้เขายังโสดหรือเปล่าพั้นช์ไม่แน่ใจนะคะอาจจะไม่โสดก็ได้แต่ว่ายังไม่ได้แต่งงานค่ะถามว่าแล้วพั้นช์รู้ได้ไงว่าเขารอคอยเจ้าตัวตอบว่าเพราะเขาคุยกับแม่นานๆทีค่ะเขาจะส่งมาสวัสดีทักทายกับแม่นะคะแต่ไม่เคยมาอะไรกับพั้นช์ไม่ทักมาหาพั้นช์ใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะถามว่าเขาชัดเจนมากเพราะนั่นคือกุ้งสุธิราชเจ้าตัวตอบว่าพี่กุ้งคือไปรายการไหนๆจะมีพี่ๆพิธีกรเขาจะถามใช่ไหมคะว่าเขาชื่นชอบใครพั้นช์ก็ต้องขอขอบคุณพี่กุ้งมากๆเลยค่ะพี่กุ้งปลาบปลื้มมาตั้งนานแล้วค่ะแล้วก็แบบคอยติดตามผลงานพั้นช์มาตลอดแล้วก็มีการทักคุยกันในอินสตาแกรมเขาก็จะทักมาว่าสบายดีไหมครับให้กำลังใจพั้นช์ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก topnewsroom.info ขอบคุณครับ